สวัสดีกับตอนเย็นกันด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปเช้าที่ผ่านมาเกี่ยวกับตัวของ สิบเอ็ด skin มีดที่สวยที่สุดในเกม Valorant ถูกใจทุกท่านกันหรือเปล่าครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็น reaction หลังจากที่ผมได้ทำการไปเล่นโยรุกับตัว Phoenix มานะครับว่าผมจะรู้สึกยังไงบ้างตัวละครเนี่ยมันน่าเล่นมากขึ้นแค่ไหนหลังจากที่ buff ไปใน patch ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งมันก็สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นสักเท่าไหร่พอได้เล่นนะครับผมพยายามที่จะเล่นสองตัวนี้เป็นหลักเนาะเพื่อที่จะได้ทำ reaction ให้กับผู้ชมรับฟังรับชมกันนะครับว่าสองตัวนี้ดีขึ้นมากแค่ไหนเหมาะกับใครมือใหม่ควรจะเล่นหรือเปล่ากับคลิปในวันนี้ละกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับถ้าหากข้อมูลประการใดผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่าครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้มีเกมมากมายมากกว่าสิบเกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่สองระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท Mello Topup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ หลังจากที่สอง Duelist ตกยุคอย่างโยรุและ Phoenix ถูก buff มาทุกคนได้เล่นกันหรือเปล่าครับหลังจาก patch ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ตอนนี้จะเข้า ห้าจุดศูนย์ห้า ผมเพิ่งมาทำคลิปครับก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่า Phoenix เนี่ยเป็นการ buff ใหญ่ไปเลยนะครับส่วนโยรุเนี่ยก็จะเป็นการ buff เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเป็น buff ที่สำคัญจริงๆสำหรับตัวของโยรุนะครับเริ่มกันที่ตัวของ Phoenix กันเลยกับสกิล Q อย่าง Curve Ball นะครับหรือว่าสกิลแฟตเนาะระยะเวลาการติดแฟตจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง วิเป็น หนึ่งจุดห้า วิแสบตากันไปยาวๆครับเวลาการระเบิดของแฟลชนะครับผมลดลงจาก ศูนย์จุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดห้า วิครับถือว่าแฟลชเนี่ยแตกไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ curve ในการเลี้ยวของแฟลชเนี่ยมันจะน้อยลงนั่นเองครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับเอาไว้ชาร์จศัตรูหรือว่าสร้างจังหวะการ fight ซึ่งไอตัวที่มันทำให้แฟลชระเบิดไวขึ้นแล้วก็ติดแฟลชนานขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถพุ่งเข้าชาร์จศัตรูอย่างต่อเนื่องได้นะถือว่าไอตัวนี้เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยครับอันที่สองสกิล Blast นะครับผมหรือว่าสกิลตัว C เรียกง่ายๆว่าสกิลกำแพงไฟครับซึ่งในการ buff ครั้งนี้นะครับ Phoenix จะหยิบอาวุธเร็วขึ้นนะครับหลังจากที่ใช้สกิลกำแพงไฟเสร็จถามว่าตัวนี้เนี่ยมีผลแค่ไหนเรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ได้แบบใช้อาวุธกระทันหันในช่วงการกางไฟนะการกางไฟส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในการฮิวเลือดซะมากกว่านะครับจะไม่ค่อยได้ใช้เป็นตัวของกันไฟสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆกับสกิลตัว C หรือว่าตัวกำแพงไฟนะฮะส่วนสกิลสุดท้ายนะครับที่ได้ทำการ buff ขึ้นมาอย่างสกิล Run It Back หรือว่า Ultimate ตัว X นะครับผมหลังจากที่ Phoenix โดนฆ่ ขณะอยู่ในโหมด Run It Back หรือหมดเวลาของ ulti นะครับ Phoenix จะกลับมาในจุดใช้ ultimate ด้วยจำนวนเกราะเท่ากับตอนที่เขาเนี่ยกดใช้ สมมุติว่าคุณโดนยิงเกราะลดเหลือ สี่สิบห้า พอคุณโดนยิงจาก Run It Back เสร็จนะครับหรือว่าหมดระยะเวลาการ ulti ปุ๊บเนี่ยกลับมาปุ๊บคุณก็จะเกราะ สี่สิบห้า เท่าเดิม ถึงแม้ว่าตอนที่อยู่ใน ulti คุณจะโดนยิงไปเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งก่อนที่จะทำการ buff นะครับผม Phoenix ก็จะเกราะหายไปเลยหายหมดเกลี้ยงเลยนะเหลือศูนย์นะครับพอหลังจากที่มันหมดระยะเวลา ulti นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าโกงขึ้นมาอย่างยิ่งเลยแหละครับสำหรับตัว agent อย่าง Phoenix นะครับเป็น agent ฟรีนะตั้งแต่สมัครมาเราก็จะได้เล่นเลยนะครับเข้าถึงง่ายเล่นง่ายแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับด้วย skill ที่มันไม่ซับซ้อนอ่า basic basic simple พื้นฐานมากๆนะครับเดินใส่อย่างเดียวเลยมี heal นะครับมีแฟลชมีตัว ultimate ที่โคตรโกงแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับอาจจะไม่พลิ้วเท่า Duelist อีกหลายๆตัวนะครับแต่ได้สิ่งที่ทดแทนมาเรื่องของการตายยากขึ้นนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่ามี skill heal อีกทั้งยังสร้างความน่ารำคาญด้วยแฟลชรวมถึง ultimate ถ้าคมหน่อยแล้วก็มี timing ดีๆนะครับก็จะได้แน่นอนละหนึ่ง kill นะครับแล้วก็ใครคมๆหน่อยก็เก็บ ace ไปเลยครับผมสรุปว่า Phoenix เนี่ยน่าเล่นขึ้นเป็นอย่างมากนะครับจากที่เป็น agent ที่โลกลืมนะครับตอนนี้ก็ผมเห็นคนหยิบมาเล่นเยอะขึ้นนะแล้วก็เจอแทบทุกตาเลยนะครับส่วนตัวผมก็เล่นเองด้วยเนาะมันก็สนุกขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Phoenix นะส่วนต่อมาเป็นตัวของโยรุนะครับผม buff เดี่ยวๆโดดๆเลยเออผมลืมบอกไปเลยนะครับว่า เค โอ เนี่ยผมจะไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันมีการ buff เล็กๆน้อยๆแถมมันจะไม่ได้อยู่ในหมวด Duelist นะครับผมก็เลยไม่ได้ยกมาพูดในคลิปนี้นั่นเองนะครับโยรุ buff อะไรบ้างนะครับ buff Dimensional Drift นะครับผมหรือว่า skill ultimate ตัว X ระยะเวลาการอยู่ใน skill หรือว่าอยู่ใน ultimate เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สิบ วิเป็น สิบสอง วินะครับไอตัวนี้เนี่ยมันทำให้โยรุมีจังหวะการคิดการเข้าทำเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับระยะเวลาการออกจาก ulti ตอนแหวก ulti ออกมานะครับลดลงจาก หนึ่งจุดสอง วิเหลือแค่ ศูนย์จุดแปด วิ ถือว่าเป็นการลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะพอเราปาแฟดปุ๊บเนี่ยออกจาก ulti สามารถชาร์จศัตรูอย่างต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้แบบฝึกฝนมาก็ต้องไปฝึกฝนกันสักนิดนะครับสำหรับตัวโยรุนะโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นการ buff ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยของโยรุนะครับตั้งแต่รีเมคตัวมานะซึ่งหลังจากที่รีเมคมานะครับโยรุมันก็ทำได้ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น skill ตัวปลอม skill อ่าตัวของ warp fake warp นั่นนี่นะครับ fake teleport นะครับผมทางนี้การ buff ในครั้งนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเฉยๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันทำมาดีแล้วนะครับแต่ก็น่าเล่นขึ้นนะครับสร้างจังหวะได้ดีขึ้นแล้วก็โกงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเทียบกันเนี่ย Phoenix ชนะไปนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างด้วยเรื่องของ skill ด้วยเรื่องของอะไรต่างๆนานาอาจจะไม่ได้พลิ้วเท่าตัวของโยรุแต่ว่ามีความถึกเข้ามานะครับทั้งนี้ก็แล้วแต่บุคคลที่จะเล่นกันด้วยนะว่าจะเหมาะกับตัวไหนนะครับเรามาดูสถิติกันบ้างดีกว่านะครับในช่วง สามสิบ วันล่าสุดที่ผ่านมานะครับในโหมด Competitive หรือว่า Rank มี agent ไหนบ้างนะครับในตำแหน่ง Duelist นะครับที่ถูกหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับเริ่มกันตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับเลน่าครับผมโอ้โหแน่นอนไม่ใช่เลน่าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครแล้วล่ะครับในยุคนี้เลน่านะครับผมเป็น agent ที่เรียกได้ว่าขี้โกงที่สุดแล้วล่ะครับมีทั้งดูดเลือดหายตัว ultimate รีเลือดโอ้โหมีใบอีกต่างหาก blah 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 เลยนะครับทั้งพลิ้วทั้งโกงทั้งถึกโอ้โหใครเล่นเป็นๆหน่อยนะสี่สิบ kill ขึ้นแน่นอนเลยแหละครับโดยมีอัตรา kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับและอัตรา pick rate เนี่ยสูงถึง ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเล่นร้อยตาเจอไปแล้ว ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ตาครับอันดับที่สองเป็น Jett นะครับผมถึงจะโดน nerf ไปก็จริงแต่ก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่นะครับโดยอัตรา pick rate เนี่ยสูงถึง สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และมี kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับการเล่น Jett ในยุคนี้นะครับก็จะต้องเพิ่มการคำนวณแล้วก็เพิ่มจังหวะการกดเตรียม skill dash เข้าไปหลังจากเมื่อก่อนเนี่ยสามารถกด dash ได้เลยไม่ต้องแบบคำนวณอะไรมากมายใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องคำนวณกันสักนิดนึงนะครับทำให้ Jett เนี่ยเล่นยากขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ส่งผลทำให้ Jett เนี่ยมันนิยมน้อยลงไปมากขนาดนั้นเท่าที่ผมคิดในตอนแรกนะครับอันดับที่สามก็จะเป็นตัวของเลสนะครับโดยมี pick rate อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและมี kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับน้องเลสนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเล่นเกือบจะยากที่สุดในหมวดของ Duelist ละเรียกได้ว่ายากที่สุดเลยดีกว่านะครับเพราะว่าการกระโดดเนี่ยต้องไปฝึกกันสักนิดหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้นะครับเลสก็ถือว่าเป็น agent ที่มีความนิยมมาตลอดอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาถึงปัจจุบันเนาะอยู่ในอันดับสามนะครับอันดับที่สี่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นเขาเนี่ยขึ้นมาในชาร์ตที่สูงขนาดนี้นั่นก็คือ Phoenix นั่นเองครับโดยมีอัตรา pick ไปไม่สูงมากนะครับแต่เจอบ่อยมากๆนะในช่วงนี้เจอบ่อยขึ้นนะครับโดยอัตรา pick rate จะอยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมี kill death อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากที่ buff มาก็น่าเล่นขึ้นเยอะนะครับลองไปเล่นกันดูนะตัวต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของนีออนนะอันนี้ก็ได้ buff มาเหมือนกันนะครับพอเรายิง ulti โดนหัวก็จะเป็น damage คูณเข้าไปเนาะก็ถือว่าโกงเป็นอย่างมากนะครับและช่วงนี้เนี่ยผมเจอนีออนแบบกระโดดสไลด์ข้างหลังแล้วก็ยิงโอ้โหบ่อยมากๆเลยนะครับน่ารำคาญมากๆนะทำจังหวะได้ไวนะครับผมเข้า site ได้ไวมากๆจนศัตรูเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับยิ่งใครที่คมๆหน่อยนะครับเข้า site ไวเคลียร์ site ไวศัตรูเนี่ยไม่ทัน rotate มาช่วยเพื่อนอย่างแน่นอนครับสำหรับนีออนก็จะมี pick rate อยู่ที่ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและมี kill death อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้โหโยรุครับผมโยรุมีอัตราการ pick rate อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วย skill warp เนี่ยมันอาจจะไม่ทันใจหรือว่า skill อาจจะมีความย้อนแย้งในตัวสูงนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี fake teleport นั่นนี่แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับเรียกได้ว่ามันไม่ต้องมีเงื่อนไขการ warp นะครับอาจจะมีเลน่านะที่ต้องใช้แบบ show off นะครับในการ warp แต่ว่าโยรุมันจะต้องวาง warp ไว้ตรงนี้ตรงนั้นก่อนศัตรูอาจจะเดาทางได้นะครับมันจึงทำให้โยรุเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับแต่ถ้าหากโยรุมีการลดเวลาแฟดลงแล้วก็ buff ในตัวของ warp เนี่ยผมว่าโยรุน่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยนะที่เป็น agent ที่โกงที่สุดในเกม Valorant นะครับแล้วก็ kill death นะครับผมก็จะอยู่ที่ ศู ศูนย์จุดเก้าหก น้อยที่สุดเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลในคลิปเย็นวันนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปสั้นๆไม่สั้นมั้งน่าจะสิบนาทีเลยแหละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลสถิติจากทาง Waller Buff ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปกับผมฟิลฟิลนี้คนเดิมสวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้มีเกมมากมายมากกว่าสิบเกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่สองระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท Mello Topup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ